สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชาลินีเรียนไทยสงฆ์ค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สังกัดโรงพยาบาลจักราชค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำขั้นตอนการรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ ณ จุดบริการโรงพยาบาลจักราชนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของที่โรงพยาบาลจักราชนะคะ เราจะมีสถานที่จอดรถนะคะ ที่บริเวณในวัดป่าจักราชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จอดรถกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็คือสถานที่จอดรถนะคะสำหรับผู้ที่มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากทางวัดป่าจักราชค่ะ ให้สามารถประชาชนที่มารับบริการนะคะ สามารถจอดรถได้นะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะ สามารถรองรับรถที่มาสำหรับผู้ที่มารับบริการได้นะคะ มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้รับบริการหรือยังคะหรือว่า
ยังครับเพิ่งมา <laughs> ครับ
เพิ่งเดินทางมานะคะ สถานที่ที่มาจอดรถนะคะ ไม่ทราบว่ามีความสะดวกสบายไหมคะ
สะดวกครับสะดวกดี
สะดวกดีนะคะมีปัญหาติดขัดอะไรไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะคะ
ครับ
มากี่ท่านคะวันนี้
วันนี้ผมมาเอามอเตอร์ไซค์มาคนเดียวแต่ว่าทาง
มาคนเดียว
คนในบ้านเขามาหลายคนแล้วเขารถไปรับ
อ๋อเนาะค่ะเนาะวันนี้มาคนเดียวค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
แต่ผมมอเตอร์ไซค์มา ตอนจะบัตรดิ
ใช้บัตรประชาชนค่ะ
แล้วใบนี่เราใบที่เขาให้มาเนี่ย
ใช้บัตรตัวนี้ด้วยกับขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
Thank you.
เชิญด้านนี้เลยนะคะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับจุดที่1นะคะคือจุดซักประวัตินะคะคัดกรองเบื้องต้นค่ะ แล้วก็เมื่อประชาชนที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมายังจุดที่1ตรงนี้นะคะสำหรับจุดนี้นะคะ คือจุด เช็คชื่อค่ะ ค่ะ ก็คือจุดนี้นะคะ เมื่อประชาชนนะคะที่จะมารับบริการนะคะ จะต้องมารับการตรวจเช็คชื่อก่อนนะคะ ว่ามีรายชื่อที่ทางเจ้าหน้าที่เราได้นัดไปหรือไม่นะคะ คือช่องทางการเดินนะคะ ของผู้รับบริการนะคะ จะต้องเดินมาตามช่องทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะมีการมาวัดความดันทางด้านนี้นะคะ ผู้ที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ เราจะมีการมาต้องรอคิวนะคะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ จะต้องมานั่งพักก่อนนะคะ ควรจะพักประมาณ 5 นาทีก่อนที่จะมารับบริการวัดความดันโลหิตค่ะ เพื่อป้องกันสำหรับคนที่มาถึงแล้วมีอาการเหนื่อยนะคะแล้วมาวัดความดันเลยนะคะ จะทำให้มีความดันที่สูงขึ้นนะคะ
คือประเสริฐ คันนินครับ
จากนั้นนะคะ เมื่อวัดความดันเรียบร้อยแล้วชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดรอบเอวเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้รับบริการนะคะ ก็จะได้รับการซักประวัตินะคะ จากทางเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ
ปกติ ดีเนาะ วันนี้ปกติดี
วัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ จะฉีดรอบละ10 คนเนาะ แล้วก็ หลังฉีดจะต้องพักดูอาการ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีใบคำแนะนำเนาะให้สังเกตอาการตัวเองนะคะที่บ้านเนาะถ้าเกิดมีหายใจไม่สะดวกมีผื่นหายใจแน่นหน้าอกเนี่ยต้องกลับมาโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
คุณลุงใน2 สัปดาห์ที่ผ่าน
เดี๋ยวเชิญรอด้าน
ได้นอนโรงพยาบาลไหมคะ
ตรงด้านหน้านะคะเต็นท์ข้างหน้าค่ะรอกลุ่มฉีดนะคะ
สำหรับผู้รับบริการนะคะ ที่มีประวัติการใช้ยาต่างๆนะคะ หรือว่ามีข้อบ่งชี้ที่จะต้องได้รับการพิจารณาอนุมัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นี้นะคะ จะต้องได้รับการพิจารณาอนุมัติจากแพทย์เท่านั้นนะคะ โดยเราจะมีโต๊ะบริการที่จะมีคุณหมอนะคะ เพื่อมาให้นั่งให้คำปรึกษาณจุดนี้นะคะ สำหรับจุดบริการที่ 2 นี้นะคะ คือจุดการลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้รับบริการนะคะ ที่ได้รับผ่านการคัดกรองมาแล้วนะคะ แล้วก็จะนำบัตรของผู้รับบริการนะคะ มายังจุดนี้นะคะ สำหรับผู้รับบริการท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยมาใช้บริการที่โรงพยาบาลจักราชนะคะ ก็ขอแนะนำว่านำบัตรประชาชนมานะคะ แล้วก็มาติดต่อที่จะทำบัตรใหม่ณจุดตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับจุดที่ 3 นี้นะคะ คือจุดพักรอคิวฉีดวัคซีนนะคะ ก็เมื่อผู้รับบริการนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ จะมีพี่ๆอสมนะคะพามานั่งที่จุดรับบริการตรงนี้นะคะ เราจะมีเก้าอี้สำหรับนั่งรอนะคะ เอกสารนะคะ เราจะนำมาส่งให้กับพี่พยาบาลที่นี่นะคะเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์สักครู่นะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่การให้บริการตั้งแต่เช้ มาจนถึงณเวลานี้ค่ะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในจุดนี้บ้างคะ
ก็มี ได้รับความสะดวกดีจากทุกจุดที่ส่งคนผู้รับบริการมาที่นี่นะคะ เราก็จะได้พร้อมเอกสารแล้วก็จัดลำดับคิว ถ้าครบ 10 11 ถึง 12 คนเราก็จะจัดเข้าไปเป็นทีม โดยอสมจะนำทีมเข้าไปในห้องฉีดวัคซีน และอสมคนที่นำทีมไปเนี่ยพร้อมถือเอกสารไป ก็จะดูแลจนครบ 15 นาที และพาออกมาตรงจุดรอสังเกตอาการอีก 15 นาที จุดข้างนอกก็ครบ 30 นาที
ค่ะขอบคุณพี่แจ๋วนะคะ
ระหว่างนั่งรอคิวเข้าฉีดวัคซีนนะคะ เน้นให้ผู้รับบริการนั่งพักและดื่มน้ำมากๆค่ะ เพื่อลดอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนค่ะ
ค่ะสำหรับจุดที่4นะคะก็คือจุดให้บริการฉีดวัคซีนค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ สำหรับผู้รับบริการนะคะที่ผ่านกระบวนการตั้งแต่การคัดกรองนะคะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั่งรอเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เชิญนะคะผู้รับบริการนะคะเข้ามาที่ห้องนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในนะคะ ค่ะเมื่อผู้รับบริการนะคะได้เดินทางมาถึงยังจุดรับบริการที่ในห้องประชุมหลวงพ่อพุธของเราแล้วนะคะก็จะได้รับการเรียกชื่อนะคะเพื่อที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ถือว่าพีคที่สุดสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นจุดที่แต่ละคนนะคะก็จะมีภาวะความตื่นเต้นความกดดันนะคะแต่จุดนี้นะคะเมื่อฉีดเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมีการ เฝ้าระวังอาการนะคะด้านในห้องประชุมนี้นะคะจำนวน15นาทีด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะเมื่อผู้รับบริการฉีดวัคซีนนะคะนั่งพักในนี้แล้วนะคะ15นาทีก็จะเชิญไปนั่งต่อด้านนอกค่ะ
ตรงไหน
แถวที่2จากด้านนู้นนะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็คือจุดสำหรับนั่งพักรอสังเกตอาการนะคะจำนวนเวลา15นาทีนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงคะ
ครับผม
หนูขออนุญาตสอบสัมภาษณ์อาการนิดนึงนะคะขออนุญาตนั่งคุยด้วยนะคะ เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
นอนหลับดีครับ
หลังจากฉีดแล้วมีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอาการอะไรนะคะ
เฉยๆปกติ
ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะคือจุดปฐมพยาบาลนะคะเราจะมีทีมของเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะที่จะรับผิดชอบนะคะอยู่สแตนบายอยู่ณจุดนี้ค่ะ ค่ะเมื่อครบ15นาทีแล้วนะคะก็จะมีทางอสมนะคะพาผู้รับบริการฉีดนะคะไปยังจุดรับบริการสังเกตอาการต่ออีก15นาทีด้านนอกค่ะ ขอเชิญตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดที่ 5 นะคะ คือจุดสังเกตอาการนะคะ เนื่องจากว่าเราสังเกตอาการด้านในแล้วนะคะ 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะเชิญผู้รับบริการนะคะ มาสังเกตอาการด้านนอกอีก 15 นาทีค่ะ โดยเราจะมีทีมพี่ๆพยาบาลนะคะ โดยเราจะมีพี่ๆพยาบาลของเรานะคะ ร่วมสังเกตอาการจนครบ 30 นาทีนะคะ
ว่านอนนั้นปกติ กลับบ้านได้นะคะ เอาอันนี้ออกด้วยนะคะ เอาไปทีนี้ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับเต็นท์นี้นะคะก็คือเต็นท์ของกองอำนวยการค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับท่านผู้อำนวยการโชคชัยมานาธุระนะคะผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจักราชของเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะคะ ว่าในฐานะที่ท่านผู้อำนวยการนะคะ เป็น ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจักราชค่ะ เราเป็นจุดที่ ตั้งเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ จะขอเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะได้ กล่าวเชิญชวนรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจักราชของเราค่ะ ให้เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะขอเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับ ก็ถึงชาว จักราชทุกคนนะครับ ทุกอายุ ทุกกลุ่มทุกวัย นะครับ ก็ในส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่า วาระของชาติของเราที่จะฝ่าฟัน ภาวะ ภัยพิบัติครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยคือโควิดเนี่ยนะครับ การที่เราจะฝ่าฟันตรงนี้ได้ผมคิดว่ามีทางเดียวตอนนี้นะครับก็คือการฉีดวัคซีนของ ชาวจักราชให้มากที่สุดนะครับ ต้องมากกว่า 70% ขึ้นไปที่ผมคิดว่าถ้าเป็น 100% ได้ยิ่งดี นะครับ แต่ว่าการจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราคงต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเราคงจะต้องแบ่งการฉีดวัคซีนให้เป็นกลุ่มๆไปนะครับเช่นเราจะเริ่มจากผู้สูงอายุ และ7กลุ่มโรคก่อนนะครับเพราะเขาจะเป็นกลุ่มที่มีความอ่อนแอที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะไปสู่กลุ่มที่เรียกว่าต้องเผชิญหน้ากับ โรคนะครับที่เรียกว่าด่านหน้าทั้งหลายนะครับพวกกลุ่มอสม. กลุ่มครูกลุ่ม ทำงานโรงงานทำงานเป็นกลุ่มกลุ่มข้าราชการอีกมากมายนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มข้าราชการกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับ18ถึง59 ปีก็จะเป็นกลุ่มต่อไปและหลังจากนั้นคิดว่าวัคซีนเราคงจะมาพร้อมสำหรับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เด็กเนี่ยเรา อาจจะยังไม่พร้อมเรื่องวัคซีนในช่วงนี้แต่คิดว่าภายในปีนี้เนี่ยคิดว่าทุกกลุ่มอายุน่าจะได้ฉีด นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง ภาวะแทรกซ้อนมากเท่าไหร่มีภาวะแทรกซ้อนแต่น้อยมาก นะครับที่จักราชฉีดมาประมาณ700คน800คนแล้วถึงวันนี้ ก็ไม่มีใครเป็นอะไรมากมีนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับก็อยากให้ ทุกคนนะครับได้มีความพร้อมนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองตลอดไปเหมือนกันนะครับในเรื่องการป้องกันด้วยนะครับเว้นระยะห่างใส่แมส ล้างมือวัดอุณหภูมิอันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำทุกคน พร้อมกับรอเวลาในการฉีดวัคซีนเมื่อพร้อมเมื่อเวลาเหมาะสมนะครับ หวังว่าชาวจักราชทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านผอ.คะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะคือจุดบันทึกการให้บริการฉีดวัคซีนนะคะจะเป็นจุดสุดท้ายของการลงข้อมูลที่โรงพยาบาลจักราชค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขั้นตอนการรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ